ท่านผู้ชมครับกำลังพลจิตอาสาจากหน่วยทหารหลายหน่วยนะฮะไปร่วมบริจาคโลหิตเพื่อที่จะช่วยเหลือตำรวจทางหลวงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาครับ ที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับถึงแม้ว่าจะมีการเคลื่อนย้ายทางด้านของดาบตำรวจปิยนันท์นะฮะตำรวจทางหลวงหมวดทางหลวงบ้านดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีที่ถูกรถเก๋งพุ่งชนขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ตามนะฮะแต่ว่าวันนี้ตลอดทั้งวันก็ยังมีหลายท่านนะโดยเฉพาะวันนี้เป็นทางด้านของกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจจากหน่วยงานทหารในพื้นที่ของลพบุรีเดินทางมาที่นี่ฮะร่วมการบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลืออาการบาดเจ็บของดาบตำรวจปิยนันท์หลังจากทราบข่าว แล้วก็ทางโรงพยาบาลขณะนี้ก็ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่าต้องการเลือดเพิ่มเติมโดยเฉพาะในกรุ๊ป เอ นะฮะ ส่วนสำหรับอาการขณะนี้ของดาบตำรวจปิยนันท์นะครับ ก็ยังคงน่าเป็นห่วงครับเพราะว่าสมองนั้นได้รับการกระทบกระเทือนหลายจุดแล้วก็มีเลือดออกในสมองยังคงต้องระบายเลือดออกมาเพื่อป้องกันสมองบวมแล้วก็ต้องให้เลือดอยู่ตลอดเวลานะฮะ ถึงแม้ว่าเวลานี้จะมีการส่งตัวของดาบตำรวจปิยนันท์ต่อไปที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วแต่ว่าทางโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชก็ยืนยันว่าจะมีการรับบริจาคโลหิตไว้เพื่อสำรองโลหิตนะจะได้ส่งต่อไว้ให้การช่วยเหลือกับทางด้านของดาบตำรวจปิยนันท์ต่อไปรวมถึงการดูแลผู้ป่วยรายอื่นๆด้วยนะเพราะว่าทุกที่ก็มีความต้องการโลหิตเช่นเดียวกันนะครับ